มาถึงตรงนี้คุณคงได้เรียนรู้การเพิ่มข้อมูลสินค้า ขาย รับคืน ทำใบวางบิล ชำระหนี้ไปแล้ว คราวนี้มาดูอีกเรื่องหนึ่งที่เราสนใจกันคือสต็อกครับ ผมขอยกตัวอย่างสินค้าสักตัวหนึ่งอย่างเช่นเหล็กกล่องนิ้วคูณนิ้วนี้ สต็อกก็คือตรงนี้นี่เองนะครับ ตอนนี้เหลือ แปดสิบสาม ทำไมเหลือ แปดสิบสาม มาดูกันครับ มีตัวตอบโจทย์คือ stock card stock card เป็นการแสดงการเคลื่อนไหวของสินค้าเฉพาะตัวนี้เท่านั้นคือเหล็กกล่องนิ้วคูณนิ้วหนานี้นะครับ เวลาเรียกขึ้นมาเนี่ยโปรแกรมจะถอยหลังให้ทันที สามสิบ วัน คุณถอยหลังมากกว่านี้ก็ได้นะครับ อย่างเช่นถอยไปปี ห้าห้า อย่างนี้ก็ได้ แล้วก็คลิกแสดงข้อมูลขึ้นมาครับ เราเริ่มต้นตั้งแต่วันที่นี้ เจ็ดโมงนะครับ มีการขายรับคืนยกเลิก จากการลบรับคืนอีกจากร้อยก็จนเหลือ แปดสิบสาม แปลว่าการสต็อกเนี่ยมันหายจากการขาย แล้วก็เพิ่มเข้ามาจากการซื้อได้ด้วย หรือตรงๆอย่างเช่นนับดูแล้วไม่ได้เหลือ แปดสิบสาม เอาไปถวายวัด สาม อันนะครับ เหลือ แปดสิบ ไม่ได้ออกบิลนะ เจ้าของมาแก้เลยครับตรงๆ แปดสิบ แล้วก็บันทึกนะครับ stock card แสดงผลยังไงครับ เป็นเอกสารดอกจันครับ ให้รู้เลยว่าแอดมินหรือเจ้าของนะ มาแก้เองตรงๆเลยครับ ไปดูจริงๆกันหน่อยครับว่าแล้วมันตัดจริงๆไหม ดูอีกทีนะครับ ผมเลือกลูกค้ามา ขายเหล็กกล่อง นิ้วคูณนิ้ว เมื่อกี้มี แปดสิบ นะครับ ถ้าขายไป สิบ ต้องเหลือ เจ็ดสิบ นะครับ มาดูกันครับ ผมค้นด้วยการ ตรงนี้เราอย่าลืมนะครับ ถ้าเยอะๆไม่อยากค้นเรากดปุ่มชิปนะครับ ผมค้นด้วยคำว่ากล่องกล่องแค่นี้นะครับนี่ครับเหลือ เจ็ดสิบ แล้วก็ขายไป stock card ไม่ต้องมาดูบ่อยๆหรอกครับ อันนี้เวลาเกิดคลางแคลงใจว่าทำไมไม่ตรงก็มาตรวจดูนะครับ ว่าคุณรับคืนผิดไหม ขายผิดไหม แล้วก็ซื้อผิดไหมนะครับ เดี๋ยวไปดูซึ่งซื้อกันต่อครับ